เฮ้ย นี่มันของจาก Free Fire X Squid Game โย่อะไรกันเนี่ย โอ้โห ผู้คุมหมายเลข not for sale นะครับกรุดกรุดผมเป็นผู้คุมครับ มีชุดด้วย เสื้อผู้เล่นสี่ห้าหกครับผมสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้เฮ้ย เสื้อนงเสื้อนอกอะไรกางเกงมาหมดเลยอะสี่ห้าหกด้วย ผมแป๊บนะ นี่ ผมได้กลิ่นทรงกีฮุนอะมันมีด่านกิจกรรม Squid Game ให้เล่นด้วยนะ เข้าเกมไปก็อย่าลืมเล่นด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็กางเกงทรงกีฮุนเหรอ อืมไม่ไม่ใช่กลิ่นทรงกีฮุน อันนี้ทรงทรงเออช่างมือเข้าเกม มาแล้วลูกเจชุดโกโกวาที่น้องน้องไม่อยากได้แต่ผมอยากได้ครับ นี่ชุดโกโกวาเรียกได้เลยว่าสุดตึง เพียงแค่เข้าเกมแล้วรับไปเลยแล้วกันหนึ่งสองสามเฮ้อแจกฟรี โอ้โห ใจป้ำกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาคนที่รู้จักพี่เอก HEARTROcker นะครับ ซึ่งในหาได้เจอได้บ่อยจริงๆในเกม Free Fire หลายคนที่ดูมาหลายเทปเนี่ยคงจะคิดว่าเอ้ยพี่เอกท้อหรือเปล่านะ ที่แบบไม่รู้จักพี่เอก HEARTROcker เลยครับ ผมท้อครับ แต่ผมไม่ถอยเฮ้ยลืมเราต้องไม่ลืมที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้อ่าเป็นชุดน้องยองฮี เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นเอ่ออะไรดี มูยอง นี่มูยอง อยากได้น้ำสลัดเลย ชื่อนี้มีอยู่แล้วใช่เหรอใครมันตั้งชื่อว่ามูยองวะไม่เข้าใจเลยจริงๆเลย มูยอง มองยูนี่อันเนี้ยไม่น่ามีและไม่น่ามีคนตั้งและมองยูมูยอง ชื่อนี้มีอยู่อืม ยองยองยองลำตัดนี่อันเนี้ยผมบอกเลย ถ้ายังมีอยู่กูลบเกม อ้าฮ่าเกือบลบแล้วกู เฮ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีนายได้ยินแล้วเปล่าฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหมล่ะ เหมือนจะไม่มีเว้ยนายลงเลยลงเลยได้ยินแล้วลงเลยลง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  ลงยัง <laughs> บอกให้ลงไม่ลงอะไรเนี่ยไปไหนเนี่ยฮัลโหลนาย นายได้ยินแล้วเปล่า
ว่าไง
ว่าไงว่าไงเงาเอ้ยนายนัวปะเนี่ยฮัลโหลได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วเหรอจริงปะเนี่ยเฮ้ยคนเดี๋ยวก่อนต่อยก่อนอย่าเพิ่งคุยใครชวนคุยเนี่ยอย่าเพิ่ง นี่เป็นไงนี่บอกแล้วบอกแล้วเราเฮ้ยใครมาเดินตัดหลังเนี่ยไหนช่วยเราก่อนเราไม่มีปืนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนั่นนั่นอยู่ในบ้านนั่นในบ้านนั่นน่ะ มาเห็นไหมมานั่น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 ได้เลยไอ้นั่นแหละเออเออนั่นแหละเอาอีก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 เออเราไม่มีปืนอ่ะ โทษทีหาปืนไม่ได้เลย เราเราขอถามอะไรถามอะไรนิดนึงได้ปะอย่าโกรธเรานะ
ค่ะ
รู้จักพี่เอกปะ
เอกไหนคะ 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 ไม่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 ค่อยเข้า TikTok อะค่ะ
ไม่พี่เอกไม่ได้เล่น TikTok
เอกไหนล่ะคะ
เอกไหนเหรอเอกเอ่อรู้จักเอกวัดดมปะเอกวัดดม
ไม่ไม่รู้จักอะค่ะแต่ว่า
เราเอางี้รู้จักรู้จักวัดดมไหมวัดดม
ไม่รู้จักวัดดมอะค่ะ
วัดอ่ะวัดชื่อเต็มมันนะวัดอุดมวัดอุดมเนี่ยรู้จักไหม ไม่น่านะไม่น่าได้ยิงแล้วเฮ้ยมีคนมาโอ๊ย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  เฮ้ยลืมไปไม่มีปืนโทษทีลืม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 เก็บปืนไงเนี่ยไม่ไม่รู้จักจริงเหรอพี่เอกอะ
พี่รู้จัก hrk จุดหนึ่งสี่ไหมคะ
ฮะจุดหนึ่งสี่มาจากไหน อะไรคือจุดหนึ่งสี่ ไม่มีใครอ่ะจุดหนึ่งสี่เฮ้ยเดี๋ยวแต่มีคนมาเอาเอาก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนทำไมเมื่อไหร่เราจะมีปืนเราก็งงเหมือนกันเนี่ยมีปืนตอนไหนเนี่ยเฮ้ยนั่นมันเอาแล้วนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยจะไปไปหาไปหาไปหาให้จริงเหรอศูนย์จุดจุดหนึ่งสี่มาจากไหนอันนี้ถามถามจริงเลย อะไรอ่ะโอ้เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยเกมเนี้ย
เพิ่งกลับมาเล่น
เพิ่งกลับมาเล่นเพราะอะไรอ่ะเอ้ยแล้วเห็นชุดเราป่ะชุดเราเป็นชุดโกโกวาเห็นปะเนี่ย
เห็นค่ะ
เคยดูป่ะเคยดูไหม Squid Game น่าจะไม่เคยดูทรงแล้วน่าจะไม่เคย
ค่ะ
ใช่เหรอมันยังไม่เคยดู Squid Game เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ดูค่ะแต่ว่าเคยเลื่อนผ่านค่ะ
อ๋อเคยเลื่อนผ่านเคยเลื่อนผ่านลองดูไหมลองดูไหมอาจจะมันก็ได้นะ
ค่ะ
หรือไม่ชอบอ่ะหรือว่าไม่อ๋อไม่ค่อยได้ดู TikTok ว่าแล้วก็เลยไม่ได้ดูไงใช่ปะ ว่าไงใคร ใครใครหัวเราะอยู่ข้างหลังอ่ะในอันนี้มีคนคนในบ้านมีใครเคยดูไหมไอ้ Squid Game เนี่ยเคยดูปะเคยมีไหม
น้องน้องดูค่ะ
อ๋อน้องดูอ่ะน้องน้องรู้จักโกโกวาไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักด้วยเหรอชอบไหมดูดู Squid Squid Game แล้วทุยพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ดูดู Squid Game แล้วชอบไหมน้องถามน้องถามน้องสิเอาน้องมาคุยเอาน้องมาคุยก็ได้ไหม
อะไรนะ
เคยเคยดู Squid Game ไหมครับ
ดูค่ะ
ดูเหรอครับแล้วชอบไหมครับชอบโกโกวาไหมชอบไหม
แต่รู้เอง ชอบค่ะ
ชอบโกโกวานะแล้วแล้วชอบชอบเอ่อ เอส อาร์ เค ไหม
คืออะไรคะตัวไม่รู้จัก
แต่ถามถามแบบจริงๆแบบไม่ไม่ไม่โกหกไม่ปรุงแต่งเลยรู้จักไหมพี่เอกเนี่ย
เดี๋ยว
เอ๊ะ
เอกอะไรนะ
เสียงใคร
HEARTROcker
ใครเออนั่นแหละใช่อู้จริงเหรอรู้จักเหรอ จริงไหมเนี่ย โหไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ย
มีคนที่คือหนักพี่เหรอ
เออ ยิงยิงไปยิงไปอ่ะเดี๋ยวเออสวยสวยครับยิงดีดี
ทำไมไม่เปิดไอ้ที่มันทำไมไม่เปิดให้มันล็อกตัวล่ะ
ไม่รู้อันนี้ถามใครอ่ะคุยกับใครอ่ะ
ถามพี่
ถามพี่เหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไม่ได้ถามพี่ ถามพี่สาว
สรุปถาม อ๋อพี่สาวเอ๊ะแล้วสรุปมีอะไร
พี่อายุเท่าไหร่ทำไมเสียงอายุเท่าไหร่อ่ะ ไปตรงนั้น
อะไรนะแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วนะเห็นเปล่า
อ๋อนี่
ทำไมไม่เปิดไอ้ที่มันล็อกเป้าล่ะฮะ
เออนั่นแหละเปิด
เออเมื่อกี้บอกว่าน้องน้องไม่เหรอทำไมมีพี่แล้วอะสรุปมีคนนั้นในบ้าน อ่า
ไม่แล้วมาได้
โดนอีกแล้ว โอ้ยมาไม่พักกันตรงนี้มันอะไรเนี่ยมรสุมจริงๆไอ้นี่แสดงว่าเรารู้จักนะเนี่ยพี่เอกใช่ไหม
เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้
เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้เลยโหรู้ป่ะคือเราแบบตามหาคนรู้จักพี่เอกมาทั้งทั้งเป็นสิบกว่าปีอ่ะใน Free Fire ไม่มีใครรู้จักเลยอันนี้คือแบบ
ใช่เหรอ
เออจริงไม่เคยมีใครรู้จักเลย
เป็นคนแรกเลยใช่ไหม
คนแรกเลยเนี่ยคนแรกเลยดีใจมากเลยเนี่ย
อุ้ยเหรอ
เออ คือแบบรู้จักพี่เอกแต่ไม่ดู Squid Game แสดงว่าพี่เอกดังกว่า Squid Game อีกอะโอ้โหนี่คือปลื้มเลยปลื้มมาก
อะไร อะไรอะ
แต่ที่ดูนะไม่น่าใช่พี่เอกนะ
อะไรทำไม
เจ๊ ไปแค่ทางนี้มึงไปไหนของมึงเนี่ยมึงดูท่าทางมันไม่เห็นน่าจะเข้าเลยไอ้ทำเช่น
เหมือนกัน
เสียงแปลกๆไหมเสียงมันเสียงเหมือนคนรู้จักเลย
อะไรเนี่ย
รู้ป่ะในขณะที่เรายืนคุยกันอยู่นี่มันสงครามมันระอุมากนะแถวเนี้ยมันมีคนวิ่งไล่กันเอาเอาดาบไล่ตีกันเห็นปะข้างหลังอะ
ยิงก่อน
ยิงยิงซิเออยิงยิงเลย ยิงไปยิงไปยิงไป
เราอยู่กันเนี่ย เอก HEARTROcker
เฮ้ยโอ้พูดมาเต็มปากเต็มคำขนาดนี้จะบอกไม่รู้จักก็ไม่ได้แล้วเอางี้เดี๋ยวเราจะอัดเสียงไปให้บอกว่าพี่เอกเขาฟังแล้วกันนะโอเคปะ
เหรอ
อ่าเดี๋ยวอัดไปให้เขาฟังเลยคือ
เพจ TikTok ที่ติดตามกี่คนเก้าคนปะ
ติ๊ก TikTok ใครนะ
TikTok เอก HEARTROcker
TikTok HEARTROcker อ๋อโอ้ยอย่าเข้าไปเลยมันมันไม่ค่อยมีผู้ติดตามหรอกเออเราไม่ค่อยลงคลิปด้วยมัน
ลงอยู่สามคลิปใช่ไหม
ไปตรงนั้น
ไม่เขาเขาไม่เล่นไง TikTok อ่ะเออเขาแบบไม่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปลงดีอ่ะอืมมีมีไอเดียปะล่ะ
เอาอะไรลงเหรอมาเนี่ยมาเต้น
ไปตรงนั้น
แต่มา act มาแล้วก็ถ่ายลงเออเลิศ
แอคแล้วก็ถ่ายลงเลยเหรอแอคยังไงอ่ะนะแอคแอคให้ดูหน่อยนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วเออ
แล้วก็ถ่าย ลง เอออ่ะ
อ่ากดกด
ยังไงอะ
ถ่ายถ่ายไม่ถ่ายแล้วมันลง TikTok ได้จริงเหรอเนี่ย
พี่ก็ได้
ได้เหรอจริงเหรออ่ะถ่ายก่อนแล้วกันลงแล้วคนดูเท่าไหร่อ่ะ
ห้าล้าน
ห้าล้านโอ้ยเยอะเกินเอ้ยเนี่ยนะ นั่นตายนะเหลือตัวเดียวเหลือคนเดียวเองนะ
ไม่รีบไม่รีบค่อยยิงค่อยยิงไม่รีบ
ไม่รีบเหรออ๋อทำไมไม่ไม่ดู Squid Game อ่ะฮะ
ดูจบไปแล้ว
อ้าว สรุปไหนบอกดูหรือไม่ดูดูแล้วชอบตัวละครไหนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
หยุด คือเก่าพี่จิ้มจิ้มจุ่มกูใช่ไหมชอบตัวละครไหนเหรอ
อ่าชอบตัวไหนใน Squid Game
ชอบโกโกวานี่แหละ
เอาจริงเหรอโห
มึงมาทำไม
จะบอกว่าชอบเราก็บอก
ถูกต้อง
ดีแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วย กดยังเนี่ย นั่น ชนะเลยแชมป์แล้วไรที่ติ
เสียงคุ้นอ่ะพี่
เสียงคุ้นๆหรอเสียงเสียงพี่จริงๆก็มีคนทักหลายคนเหมือนกันนะว่าพี่เสียงแบบเหมือนไปเหมือนแบบคนดังอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพี่ไม่ใช่นะ
ผู้ติดตามใน TikTok พี่แสนเลยนะเนี่ย
เป็นแสนเลยเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
เออแต่เขาไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่หรออันนั้นอะลงแค่สามคลิปเองอะ
ใช่ช่องนี้เหรอ อันนี้
ไอ้ก็มันก็เป็นแสนอยู่นะพี่
ไม่เราเราโฟกัส
ดูก่อน
YouTube สิไหนบอกเรา
วันนี้เราได้นักกีฬาอีสปอร์ต
ไหนบอกเราไม่ไม่ดู TikTok แล้วเราไปไปโฟกัส TikTok ทำไมอะเราโฟกัส YouTube สิ
อะไรอันนี้
พี่พี่พี่จะเอาคลิปลงไหมเนี่ยพี่พี่
น้อง
คลิปคลิปเนี้ยเหรอ
หาพี่อัดด้วยเหรอเนี่ย
นี่คลิปอะไรเนี่ยพี่อ่านเหรอ
ไม่ได้อัดไม่ได้อัดพี่ไม่ชอบอัดใครมันมันแบบเปลืองแรง
เชื่อดีไหมเนี่ย
แปลกๆนะพี่
แปลกๆไม่
ไม่เชื่อได้ไหม
ไม่แปลกนะ
พี่พูดความจริงไหมล่ะ
พูดความจริงตลอดพี่พูดเคยเคยไม่พูดความจริงด้วยเหรอไม่เคย
เคย
อ้าว
พี่พี่พี่อายุหกสิบแปดป่ะ
พี่เอก เรียกไอเบิร์ดอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ไปเรียกไอ้เบิร์ดอะไร เขาเป็นพี่อย่าพูดอย่างนั้นเรา
มันขึ้น ก็มัน
เราเป็นน้องเราต้องเรียกคนมีอาวุโสเรียกคนแก่ว่าพี่สิ
ก็มันขึ้นคนหายอย่างเงี้ย
อย่าไปโฟกัสโฟกัสที่แบบว่าเราอะเราคือตรงนี้พี่แบบตามหาคนรู้จักมานานมากเลยใน Free Fire แต่เพิ่งรู้จักเราเนี่ย
หรอโอ้ย
เออน่าเสียใจปะ
ดีดี
เจอคนดังด้วย
เสียใจ
เออ เอ้ยไม่โหดูถูกคลิปด้วยเอ้ยแต่อย่าลืมนะถ้าแบบว่ามา login อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีชุดโกโกวาแถมด้วยนะช่วงแบบว่าอัพ patch อะไรเงี้ยลองดูนะเท่ไหม
หรอมาจากไหนหรอ
มาจาก Squid Game ไงครับ
หรอเอายังไง
บอกได้เลยว่าปวดปวดขา
ฮะ
อันนั้น squat เออช่างมันเถอะไม่เราจะเล่นกันต่อไหมเนี่ยเราเรากดไหมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไป พี่รอด้วยเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอารหัสมาเล่นเดี๋ยวเล่นด้วย
อ๋อ อ๋อเอารหัสมาเล่นได้เลยได้เลยอ่ะรอรอได้รอได้พี่มีเวลาทั้งคืนอย่าลืมนะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะช่องพี่เอกอ่ะ
ครับผมเออเสียงเสียงแหบเลยเนี่ย
เออไม่เป็นไรคนเราเสียงมันแหบกันได้เข้าใจพูดเยอะแล้วเสียงมันจะแหบแม่ก็สอนเยอะหรอกนะเอาจริงอ่ะเพราะพี่ก็เอาตัวเองไม่รอด
มาแล้ว
เฮ้ยครบแก๊งเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอาเรื่อง
ไอ้ไอ้มาสี่คนเลย
โหครบแก๊งไม่พอเสียงสะท้อนด้วยตื่นเลยไม่ตื่นเลยเอาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเอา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 เฮ้ยโอ้โหทำไมโหดกันจังอะ
เสียงสะท้อนเราขั้นรุนแรง โอ๊ยเหี้ย
พี่รับเพื่อนผมด้วย
รับเพื่อนชื่ออะไรอะผัด ผัดผัดสปองเหรอ
พาสปอร์ต
ผัดพาสปอร์ตอ๋อชื่อพาสปอร์ตออกโดยราชการด้วย
พี่ทำไมพี่ไม่ซื้อปืน
ก็นี่ไงตู่ตีเนี่ยถือตู่ตีอยู่เนี่ย โอ้พี่ไม่ซื้อตรงไหนดู ได้คิวด้วยอย่าดูถูกนะตู่ตีอะ
พี่เหมือน คนในโทรทัศน์เลยอะ
เหมือนคนในโทรทัศน์คืออะไรพิธีกรเหรออะไรเงี้ยเหรอ
ตลกอะ
อ๋อคณะตลกโหดไหมโกโกวาโหดไหม ถามงี้เลย
เกมภาคหนึ่งตอนแรกผมว่าสนุกแล้วพี่
อ๋อตอนแรกตอนแรกสนุกตอนหลังยิ่งสนุกเลยใช่ปะ
เอิ่ม
เอิ่มเลยเหรอ <laughs> ไม่เราเอิ่มเลยเหรอเราเอิ่มกับ Squid Game เหรอ
ดีมากพี่
อ๋อดีมากเนาะอ๋อโอเคดีมาก
ตายตายหมด
เอาเอานิดเดียวนิดเดียวโอ้โหเอ้ย แม่แย่เลยตายดีกว่า เฮ้ยพาสปอร์ตอย่างเอาอะครับโอ้จานพาสปอร์ตเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย นิดเดียวนิดเดียวไหนทายไหนทาย
พี่ผมชื่อ พัสพงศ์
อ้าวไม่ใช่พาสปอร์ตเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาจริงๆชื่อผมชื่อพงศพัฒน์อย่างพี่แล้วผมก็แบบผวนคำอ่ะ
อ๋อเป็นนักผวนคำพงศพัฒน์พัสพงศ์โอเคผวนถือว่าผวนเป็น
รู้ไหมหนูชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอกล็อก heartrocker
โอ้ยผวนก็ผวนให้มันดีๆดิ
ไม่ก็พี่ชื่ออะไรไง
HEARTROcker มันผวนว่าเฮ้อเฮ้อ ก็อดก็อดละอะไรนะเฮ้อก็อดละฮะผวนว่าอะไรวะ
พี่เดี๋ยวผมแบกเอง ตอนนี้
ได้ได้แบกเลยน้องแบกเลย แบกเลยน้อง นี่ไงโดนยองลำตัด อืมยองลำตัด
พี่ผมอยากรู้ว่า แรงบันดาลแรงบันดาลใจในการตั้ง
แรงบันไดจาน <laughs> นี่จะผวนตลอดเวลาเลยเหรอหรือว่าอะไรแรงบันไดจานเฉยแรง
โอ้ยผมบอกว่าแรงบันดาลใจไง
เออมันควรจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วเราเป็นแรงบันไดจานทำไมล่ะ
อีก
ฟังหน่อย
อะไรนะ
ขำให้ฟังหน่อย
ขำให้ฟังหน่อย
เอาแบบขำแบบยาวๆเลย
ยาวๆเลยเหรอแบบยาวๆแบบไม่ตื่นเลยนะ
อ่าได้ได้
มันยังไม่มีอะไรตลกอะดิมันต้องมีตลกก่อนนะลองลองแบบเล่นมุกให้ฟังก่อนเดี๋ยวถึงขำให้ดู
แป๊บนึง
อ่าให้เวลาคิดมุกเดี๋ยวขำเลยขำขี้แตกเลย
ความรัก ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ทำไม
เธอ ไม่เกี่ยวแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยไหนเอาใหม่ดีเมื่อกี้ไอความรักเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรนะรอฮาอยู่
แล้วบอลความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวถึงผมจะเสี่ยวแต่ผม
ฮะ อะไรอ่ะ
เอาคำคมเจ็บๆป่ะพี่
คำคมเจ็บๆอ่ะครับเมื่อเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวยังไม่รู้เรื่องเลยก๋วยเตี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่กัน
ถ้าดู
ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว ผมจะ
<laughs>
ความ
ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
รักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ถึงผมจะไม่เกี่ยวแต่ผมชอบกิน
เฮ้ยมันมันเดี๋ยวจบแค่นั้นก็หาแล้วความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวก็จบแล้วไม่ต้องผมไม่เสี่ยวอะไรมาหรอกมันมันเยอะไป
พรุ่งพรุ่งนี้พี่เล่นตอนไหน
พรุ่งนี้เหรอ
อ่า
เล่นวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นพรุ่งนี้ความสำเร็จอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ความสำเร็จก็เหมือนกันโอเคปะนี่คำคม ฮัลโหลทำไมเงียบอ่ะ
อ่า
ว่าไง
ขอไอจีหน่อย
ขอ ไอ จี เหรอไม่มีโซเชียลแพลตฟอร์มตั้งมากมายทำไมมาขอ ไอ จี อ่ะ ไอ จี พี่ไม่มี
ทำไมพี่ต้องเสียงสูงด้วย
เอ้าก็ไม่มีจริงๆคือลืมรหัสไปนานแล้วไม่พี่ไม่เล่นนานแล้ว ไอ จี อ่ะ
อ๋อ
พี่เล่นแต่ Free Fire
ผมนอนแล้วเนี่ย
อ๋อนอนแล้วเหรอจะไปนอนกันแล้วเหรอ
add add เพื่อนก่อนพี่
add แล้วไง add แล้วพาสปอร์ตอ่ะ add add ไปแล้ว
อ่ะพาสปอร์ตใครวะ
มันคือ นายนั่นแหละพาสปอร์ตอ่ะ
อ๋อโอเค add แล้ว add แล้ว
อ๋อคือจะไปนอนกันแล้วว่างั้นอุ้ยนอนเร็วนะสี่ทุ่มใช่ไหมโอ้ดีเลยพากันนอนนะเอเอนะ
อ่ะโอ้โอ้เปล่าเอ้ย
เอเอถูกแล้วเอเอ๊ะอะไรนะเอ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 
โอเคนอนแล้วพี่
ไม่ก็จะไปเหมือนกันพี่ก็ไปนอนแล้วพี่เป็นเด็กดีไปนอนแล้ว
อี again
See you again อะไรพูดพูดดี See you again อะไร เอ้าขอให้โชคดี อย่าลืมดู Squid Game ซีซั่นสองเอ้ยซีซั่นสาม
มันมาตอนไหน
มันมาตอนไหนมันมาแล้ว
มันมาตอนไหน
Squid Game อ่ะเฮ้ยแต่ขอบคุณที่รู้จักกันนะ
นี่ถ้าพี่ไม่เจอหนูนะไม่มีใครรู้จักพี่แล้ว
ยิ่งพูดยิ่งย้ำอยากขยี้ดี หยุดดี
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมก่อนนอน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหมได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
โอ้ยทำไมพี่
ทำไมพี่อะไร
พี่
อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเล่นกันอีกนะ โอเคไหม
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำแล้วจะทำไงอ่ะ
ใช่
วันนี้มันไม่ใช่ของเราชื่อวันพรุ่งนี้มันยากเกินคาดเดา หากวันพรุ่งนี้เป็นของเราแล้วมันจะจบแบบไหน ความพยายามอยู่ที่ไหนและความสำเร็จอยู่ในการหากทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีไว้ทำแล้วจะทำไง